ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถชนกันนะครับก็คือว่าข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับจำเลยที่1นะครับเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยไปในทางการที่จ้างนะครับขับรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่นะครับขับรถไปแล้วเนี่ยพิการของจำเลยที่1นะครับขับรถโดยประมาทนะครับไปเฉี่ยวชนเนี่ยกับรถของผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนะครับเขาเนี่ยขับรถยนต์มาตามเส้นทางของเขานะครับตามปกตินะครับเป็นเหตุให้ผู้เสียหายท่านนี้นะครับถึงแก่ความตายเลยนะครับก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับก็ได้มีการพักรักษาตัวแล้วต่อมานะครับผู้ตายเนี่ยได้แก่ความตายคดีเนี่ยครับนอกจากผู้ตายนะครับจะถึงแก่ความตายแล้วนะครับในรถนะครับก็ยังมีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้โดยสารมาด้วยนะครับเป็นเหตุให้ภรรยานะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับหน้าเนี่ยเสียโฉมเลยนะครับเป็นแผลเป็นเนี่ยแล้วก็มีรอยเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วก็การที่จะรักษาบาดแผลที่เป็นรอยแผลเป็นที่อยู่ตรงบริเวณใบหน้านี้ได้นะครับจะต้องทำศัลยกรรมนะครับคดีเนี่ยครับทางภรรยาของผู้ตายนะครับนอกจากจะสูญเสียสามีแล้วนะครับตัวเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยคดีนี้ครับภรรยานะครับก็ได้มายื่นฟ้องนะครับเป็นโจทก์ที่1โจทก์ที่2นะครับก็เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับกับภรรยาของผู้ตายในคดีนี้นะครับคดีนี้ครับก็มีมารดาของผู้ตายนะครับซึ่งเป็นมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับฟ้องจำเลยที่1นะครับแล้วก็ฟ้องจำเลยที่2และจำเลยที่3นะครับซึ่งเป็นนายจ้างของจำเลยที่1นะครับเนื่องจากว่าจำเลยที่1นะครับคนขับรถยนต์บรรทุกโดยสารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับขับรถเนี่ยโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้โจทก์นะครับทั้ง3เนี่ยต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่โจทก์ทั้ง3นะครับต้องสูญเสียนะครับบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวไปนะครับจะสามารถมาเรียกร้องได้หรือไม่คดีเนี่ยนะครับจำเลยนะครับที่2เนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างของจำเลยที่1ในคดีเนี่ยนะครับมายื่นคำให้การต่อสู้เลยนะครับว่า ความประมาทเนี่ยเกิดจากโจทก์แต่เพียงฝ่ายเดียวแถมจำเลยนะครับยังมาฟ้องแย้งด้วยนะครับฟ้องว่ารถเนี่ยทำให้รถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้รับส่งคนโดยสารได้คดีเนี่ยครับมายื่นฟ้องแย้งเนี่ยฟ้องให้ภรรยานะครับต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับโอ้โหคดีนี้ครับแทนที่ตนเองเนี่ยจะรับผิดนะครับกลับไปฟ้องแย้งโจทก์อีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินนะครับและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 มาตรา 425 438 443 444 446 นะครับมาตรา 1546 1547 เข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 420 วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา 438 มี2วรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลนะครับวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับวรรค2นะครับอันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนได้แก่การคืนทรัพย์สินนะครับอันผู้เสียหายต้องเสียไปเพราะละเมิดหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วยมาตรา 443 มี3วรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนั้นค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่าปลงศพรวมทั้งค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆอีกด้วยวรรค2นะครับถ้ามิได้ตายในทันทีค่าสินไหมทดแทนได้แก่ค่ารักษาพยาบาลนะครับรวมทั้งค่าเสียหายที่ต้องขาดประโยชน์ทำมาหาได้เพราะไม่สามารถประกอบการงานนั้นด้วยวรรค3นะครับถ้าว่าเหตุที่ตายลงนั้นทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับต้องขาดไร้อุปการะตามกฎหมายไปด้วยไซท่านว่าบุคคลคนนั้นนะครับชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา 444 เนี่ยมี2วรรควรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้เสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปนะครับและค่าเสียหายเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตด้วยวรรค2นะครับถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะอย่างรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใดนะครับศาลเนี่ยจะกล่าวไว้ในคำพิพากษานะครับว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีก็ได้นะครับมาตรา 446 เนี่ยมี2วรรคนะครับไฮไลท์ของเราเนี่ยนะครับอยู่ในวรรคแรกในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายนะครับจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นๆอันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้นะครับและไม่ตกสืบไปยังทายาทนะครับเว้นแต่สิทธินั้นจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่ต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญาเป็นธุระศีลธรรมนะครับแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกันนี้นะครับทีนี้ครับศาลนะครับท่านหยิบยกมาตรา 1546 เข้ามาปรับด้วยนะครับเด็กเกิดจากหญิงนะครับที่ได้มีการสมรสกันให้ถือว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับมาตรา 1547 เด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้สมรสกันนะครับจะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายต่อเมื่อบิดามารดานะครับได้สมรสกันภายหลังนะครับหรือบิดาเนี่ยได้จดทะเบียนว่าเป็นบุตรนะครับหรือศาลพิพากษาว่าเป็นบุตรนะครับคดีนี้ครับกรณีเรียกค่าสินไหมทดแทนนะครับเพราะทำให้เขาถึงตายนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 443 ซึ่งได้แก่ค่าปลงศพนะครับและค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างอื่นๆและค่าใช้จ่ายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 444 นะครับในกรณีทำให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นแม้จะได้ความว่าหน่วยงานราชการนะครับต้นสังกัดที่ผู้ตายนะครับทำงานอยู่เนี่ยได้ทดลองจ่ายค่าปลงศพนะครับและค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้รับไปแล้วนะครับก็หาทำให้ผู้ทำละเมิดนะครับต่อผู้ตายเนี่ยพ้นความรับผิดไปไม่โจทก์นะครับได้รับบาดแผลนะครับฉีกขาดที่แก้มขวาเมื่อรักษาแผลหายแล้วนะครับจะมีรอยแผลเป็นที่แก้มขวาทำให้เสียโฉมนะครับจะทำให้หายได้ก็โดยการทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับโจทก์เนี่ยจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายในส่วนนี้จากจำเลยได้นะครับแม้จะยังไม่ได้ให้แพทย์ทำศัลยกรรมตกแต่งก็ตามนะครับเด็กชายรอเนี่ยนะครับเป็นบุตรผู้ตายนะครับอันเกิดจากโจทก์เนี่ยในขณะที่ผู้ตายและโจทก์เนี่ยยังไม่ได้ทำการสมรสกันนะครับเมื่อต่อมานะครับผู้ตายและโจทก์เนี่ยได้สมรสกันแล้วนะครับจึงต้องถือว่าเด็กชายรอเนี่ยนะครับเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1547 นะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับยื่นฟ้องว่าจำเลยที่1เนี่ยนะครับขับรถยนต์โดยสารปรับอากาศนะครับในทางการที่จ้างของจำเลยที่2และที่3นะครับโดยประมาทชนรถยนต์ที่ผู้ตายนะครับขับแล่นสวนทางมาเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายและโจทก์ที่1นะครับบาดเจ็บสาหัสนะครับถึงเสียโฉมขอให้จำเลยนะครับร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายนะครับ รวมเป็นเงิน 802,585 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับคดีนี้ครับจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นคนขับนะครับเป็นลูกจ้างนะครับขาดนัดยื่นคำให้การคดีนี้ครับจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับยื่นคำให้การนะครับและฟ้องแย้งว่าโจทก์ที่1นะครับไม่ใช่ภรรยาของผู้ตายนะครับและเด็กชายรอเนี่ยนะครับมิใช่บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับมูลเหตุคดีนี้นะครับเกิดจากความประมาทเลินเล่อของผู้ตายนะครับรถยนต์โดยสารปรับอากาศของจำเลยที่2นะครับเสียหายและถูกกักไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอกาญจนดิษฐ์ทำให้ต้องขาดรายได้นะครับรวมค่าเสียหายเนี่ย 330,000 บาทขอให้ยกฟ้องโจทก์นะครับและหากโจทก์ทั้ง3เนี่ยเป็นทายาทของผู้ตายนะครับก็ขอให้ร่วมกันนะครับชดใช้ค่าเสียหายแก่จำเลยที่2เนี่ยนะครับเป็นเงินเนี่ย 330,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับจำเลยที่3นะครับให้การว่ามูลเหตุคดีนี้นะครับเกิดจากความประมาทของผู้ตายนะครับค่าเสียหายเนี่ยสูงเกินส่วนนะครับขอให้ยกฟ้องโจทก์คดีนี้ครับโจทก์ทั้ง3นะครับให้การแก้ฟ้องแย้งจำเลยที่2ว่าเหตุละเมิดนะครับเกิดจากความประมาทของจำเลยที่1นะครับขอให้ยกฟ้องแย้งคดีนี้ครับจำเลยที่1และจำเลยที่3นะครับขาดนัดพิจารณาคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับพิพากษาให้จำเลยที่1นะครับและจำเลยที่2เนี่ยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ที่1นะครับเป็นเงิน 52,585 บาทนะครับให้โจทก์ที่3เนี่ยเป็นเงินจำนวนนะครับ 120,000 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในต้นเงินดังกล่าวแต่ละจำนวนนะครับในอัตราร้อยละ7.5ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเงินเสร็จแก่โจทก์นะครับยกฟ้องโจทก์นะครับในส่วนที่เกี่ยวกับจำเลยที่3ยกฟ้องโจทก์ที่2นะครับและยกฟ้องแย้งของจำเลยที่2จำเลยที่2เนี่ยเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาค3นะครับท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านพิพากษายืนนะครับจำเลยที่2เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีนี้ครับศาลฎีกาเนี่ยท่านพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับเด็กชายฤทธิ์ณรงค์เนี่ยนะครับเป็นบุตรของผู้ตายอันเกิดจากโจทก์ที่1และโจทก์ที่3เนี่ยนะครับเป็นมารดาของผู้ตายและวินิจฉัยว่าแม้ว่าตามเอกสารหมายปจ2เนี่ยนะครับเด็กชายฤทธิ์ณรงค์เนี่ยเกิดในปีพ.ศ. 2515 นะครับผู้ตายกับโจทก์ที่1เนี่ยเพิ่งจะมาจดทะเบียนสมรสกันนะครับในปีพ.ศ. 2516 นะครับตามใบสำคัญการสมรสเอกสารหมายจ1นะครับก็ตามก็เป็นกรณีนะครับเด็กเกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้ทำการสมรสกันนะครับเมื่อต่อมานะครับบิดามารดาเนี่ยได้สมรสกันในภายหลังนะครับต้องถือว่าเด็กชายฤทธิ์ณรงค์เนี่ยนะครับเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1547 นะครับและผู้ตายเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของโจทก์ที่ 3 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 นะครับโจทก์ที่1นะครับในฐานะส่วนตัวและมารดาผู้แทนโดยชอบธรรมนะครับของเด็กชายฤทธิ์ณรงค์นะครับและโจทก์ที่3เนี่ยในฐานะมารดาโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตายนะครับจึงมีอำนาจฟ้องจำเลยนะครับศาลฎีกานะครับฟังข้อเท็จจริงต่อไปว่าเหตุที่เกิดรถชนกันนะครับเป็นเพราะความประมาทของจำเลยที่1แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยจำเลยที่2นะครับในฐานะนายจ้างของจำเลยที่1เนี่ยจึงต้องร่วมกันกับจำเลยที่1นะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับให้แก่เด็กชายฤทธิ์ณรงค์นะครับโจทก์ที่1และโจทก์ที่3แล้ววินิจฉัยปัญหาประการสุดท้ายในเรื่องของค่าสินไหมทดแทนนะครับสำหรับค่าปลงศพของผู้ตายนะครับค่ารักษาพยาบาลของโจทก์ที่1และเด็กชายฤทธิ์ณรงค์นั้นศาลฎีกานะครับเห็นว่าค่าสินไหมทดแทนนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 443 นะครับซึ่งได้แก่ค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นๆนะครับและค่าใช้จ่ายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 443 ในกรณีทำให้ผู้อื่นเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นนะครับแม้จะได้ความทางศูนย์เครื่องมือกลนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งเป็นต้นสังกัดที่ผู้ตายทำงานอยู่นะครับได้ทดลองจ่ายค่าปลงศพนะครับและค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับไปแล้วนะครับแทนโจทก์ที่1และเด็กชายฤทธิ์ณรงค์นะครับก็หาได้เกี่ยวกับความรับผิดนะครับของจำเลยที่1และที่2ไม่จำเลยที่1และที่2นะครับผู้กระทำละเมิดเนี่ยยังคงต้องรับผิดฐานละเมิดอยู่ดีนะครับจำเลยที่1ที่2นะครับจึงต้องรับผิดต่อโจทก์ที่1นะครับและเด็กชายนิติรงค์ในค่าเสียหายดังกล่าวนะครับสำหรับค่าทำศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าของโจทก์ที่1นะครับนั้นเนี่ยได้ความว่าโจทก์ที่1นะครับได้รับบาดแผลฉีกขาดที่แก้มขวานะครับเมื่อรักษาบาดแผลหายดีแล้วนะครับจะมีรอยแผลเป็นที่แก้มขวาทำให้เสียโฉมนะครับจะทำให้หายได้ก็โดยทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับจำต้องทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยจึงจะหายเสียโฉมนะครับดังนั้นเนี่ยโจทก์ที่1นะครับจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายในส่วนนี้จากจำเลยที่1ที่2ได้แม้ว่าจะยังไม่ได้ให้แพทย์ทำศัลยกรรมตกแต่งก็ตามคดีเนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านตัดสินยืนนะครับคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 506/2534 2534 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้าถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะได้ให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเป็นฝ่ายผิดนะครับแล้วท่านเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายเนี่ยถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเนี่ยเยียวยาคนเจ็บหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยได้จัดทำพรบหรือประกันภาคบังคับไว้หรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเรานะครับไม่มีพรบหรือไม่มีประกันภาคบังคับนะครับแล้วนอกจากเราเนี่ยจะทำพรบหรือประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อนะครับประกันภาคสมัครใจเนี่ยท่านแจ้งกับบริษัทตัวแทนหรือโบรกเกอร์นะครับท่านแจ้งกับเขาว่าประสงค์จะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยนะครับก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ